ดารุมะสังเขียวหรือแดง เซนโจเป็นอะไรไปน่ะควรจะหันกลับไปได้แล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าเธอถูกความน่ารักของฉันไปนะ ไม่ใช่มองดูเธอแล้วก็ไม่ได้จ้องหน้าของเรานี่นะเธอมองไปไกลกว่านั้นเธอมองไปที่ไหนกันน่ะข้างนอกท้องฟ้าไม่ใช่ยิ่งกว่านั้นด้วยซ้ำอะห้วงอวกาศกาแล็กซี่จักรวาลอย่างนั้นเหรอไม่จริงนะเธอรับรู้ทั้งความรู้สึกและสัมผัสมันได้อย่างนั้นเหรอไม่ได้นะเซนโจเธอนี่มันเกินไปแล้วอะเซนโจมองมาที่ฉันสิเซนโจ โธ่พอมองตาที่เซนโจแล้วความรู้สึกของเธอก็ไหลเข้ามาหาฉันเลยอ่ะหนึ่งสองสามปัสสามคิดบอกสี่ห้าหกจิ้งจกจะใส่ I'm sorry จากที่หัวใจ I'm ตกบันไดเพราะเรารักเซนโจ
เดี๋ยวก่อนนะนี่หรือว่าฉันมีพลังหยุดเวลาอยู่อย่างนั้นเหรอจะเหนือเกินไปแล้วสมแล้วที่เป็นเกมของฉันอะเดแล้วตัวของฉันจะชนะเกมนี้ยังไงล่ะเนี่ย
ตกกระโปรงเลยสิ
นี่มันช่างหวานหมูสักจริง <gasps> เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนอาจจะพยายามแกล้งฉันอยู่ก็ได้นะตอนเนี้ย พวกเขากำลังแซงว่าเวลาได้ไหลผ่านไปเพื่อฉันผู้นี้ขยับอย่างนั้นเหรอไอ้พวกโง่เอ้ยฉันไม่มีวันตกลงพายกับเรื่องแบบนี้หรอกนะ
อย่าบอกนะว่าเซนโจ ตายแล้วเลย แต่ก็ดีแล้วที่ฉันใส่ซับในมาเธอได้ใต้อย่างมีความสุขพอสุดท้ายเรื่องที่เธอเห็นก็คือความโอเอของฉันยังไงล่ะ อ่า มาโป้จินช่องอะไรตอนนี้ไอ้บักห้ามเอ้ยไม่นะบางที เราลองเปลี่ยนท่าโพสดูหน่อยไหม ทำไม่ได้สายตาเซนโจส่องประกายมากทำไม่ได้แม้ว่าเธอจะตายไปแล้วแต่เธอก็ยังสนใจร่างกายของฉันอย่างนั้นเลยนี่มันเกินเยียวยาสักจริง อย่าบอกนะว่าเธออยู่เวลากับทุกคนยกเว้นฉันอย่างนั้นเหรอไม่สิบางทีฉันต้องหาที่เป็นคนถูกหยุดเวลาน่ะและถ้าฉันติดอยู่แบบนี้ไปตลอดไปจะทำยังไงล่ะโลกที่ฉันเป็นเพียงคนเดียวที่อายุเพิ่มขึ้นน่ะหนึ่งทศวรรษ ฉันก็ต้องแก่เป็นป้าแล้วก็ต้องมีริ้วรอยฉันจะพูดยังไงดีกับทุกคนถ้าทุกคนอยากกลับมาได้อะ ยินดีต้อนรับงั้นเหรอมันออกจะเบื่อๆหน่อยนะเธอมาถูกที่แล้วฉันนี่แหละเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดไหนทุกคนก็กลับมาครบรอบร้อยปีงั้นเหรอจะเป็นตุเป็นตะเกินไปไหมอ่ะ ยากเกินไปแล้วโอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีเวลาคิดตั้งหนึ่งทศวรรษเลยนะแชร์ต้องใจเย็นตั้งสติไว้ โอ้ยคอฉันเฮ้ยเธอยังไม่ตายมาชุบปี้ชุบปี้ชับป้าชับป้าชุบ
เธอรอฉันไม่ได้หรอก
คอมันดังปลอกเลยอ่ะ
อันนี้พวกเราเบียร์เบรกกันเลย
ไม่สนใจแล้วกูไปฟังชุบปี้ชุบป้าต่อติดหูไปหมดแล้ว